นางเอกวงสองคนนี้แทบช็อกเมื่อได้รับบทด่วนจากภาพยนตร์หอบฝันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นไผ บทเอียงนะหรือเดี๋ยวมาติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้ครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC บ่าวโด่งคนมักหมอลำสุขุสุขคนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้เช่นเดิม FC อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกท่าน ขอบพระคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามชมเข้ามาติดตามเบิ่งในช่องของบ่าวโด่งคนมักหมอลำช่องนี้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจว่าสิเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับคลิปนี้เช้านี้มีแต่เรื่องดีๆเช้าวันศุกร์พี่น้องครับขอให้มีความสุขสดใสตลอดไปนะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกมากล่าวมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังอีกแล้วครับพี่น้องครับล่าสุดนะครับสามสาวนะครับอุ๋งอิ๋งปอมแปมและพี่ก้อยได้ร่วมเฟรมนะครับในกองถ่ายค่ายอ่อนนั่นเองพี่น้องครับซึ่งมีการเว้านุ่หัวม่วนกันเนาะแต่ไฮไลท์สำคัญของเฮาครับพี่น้องครับน้องปอมแปมได้รับบทด่วนๆนะครับกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในภาพยนตร์เรื่องหอบฝันที่นุ่มโจรจัดสร้างขึ้นเร็วๆนี้และปล่อยก่อนนะครับภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อนั่นเองพี่น้องครับไปฟังจากปากอีหลาอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับว่าอุ๋งอิ๋งให้พี่ปอมแปมเล่นเป็นอะไรและพี่ก้อย คือใครพี่น้องครับไปครับ
พ่อวีกับน้องอิงเกือบขึ้นรถผิดคันเกือบมาไม่ถึงกองเกือบไม่ได้เจอพี่ก้อยแล้ว
หรือว่าเสพี่ก้อยเล่นแทนอยู่
ฮะเลยเป็นอุ้งอิง
เอาอันบทอุ้งอิงเออเล่นเป็นหยังนางเรื่องอุ้งอิง
หนังเรื่องอุ้งอิงก็เลยเป็นอุ้งอิง
ยางพันซื้อ
บ่เอื้อย ไปใส่ว่าแย่ล่ะ
ยางพันซื้อกับพ่อ
พี่ก้อยเล่นเป็นหยังเอา
พี่ก้อยก็เป็นไอดอล
เออ
แต่พวกนี้ย่างไกลกล่องก็พอแล้ว
เอื้อยบอกว่าอันให้ FC ไปบอกให้แม่ไปเป็นหมู่อุ้งอิงแม่ก็สิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวดอก
โอ้ยมูว่าฉันเบิ่งหน้าตา
หมายถึงว่าอายุ อานาน่ะไม่ได้ใกล้กันแล้ว
หนูก็ยังละอ่อนอยู่ นี่ไปถ่ายคลิป แต่ว่าริ้วรอยคือมาเต็มเลยเด้
เป็นอย่างไรนะครับพี่น้องครับได้ยินได้ฟังจากปากอีหลาแล้วนะครับรู้สึกยังไงบ้างนะครับกับบทบาทที่มอบให้พี่ปอมแปมและพี่ก้อยชลินีเนาะพี่น้องเนาะเป็นการเว้านัวหัวม่วนกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาไปแตกประเด็นให้มันเป็นกระแสดราม่านะครับพี่น้องครับนี่เพิ่นหยอกล้อเล่นกันนะครับพี่น้องครับทั้งนี้คลิปเบื้องต้นผมต้องขออนุญาตและกราบขอบพระคุณช่องเกาะติดอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ไว้ณที่ตรงนี้นะครับโดยการถ่ายของคู่มอนอิงนั่นเองนะครับถ้าใครยังไม่ติดตามให้เขาไปติดตามด้วยพี่น้องเนาะช่องนี้นะครับจะถ่ายความเคลื่อนไหวต่างๆแทบจะทุกวินาทีของอีหลาอุ๋งอิงเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาไปกดติดตามไว้เจ้าสิได้หูข่าวแบบนี้ก่อนไผนะครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับอยากมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ FC เรานี่ได้เห็นได้ยินนำกันนะครับว่า กองถ่ายหรือเบื้องหลังนี่ครับพี่น้องเพิ่นนั่งอยู่นำกันเพิ่นคุยนัวหัวม่วนกันปานใดความฮักความแพงของพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นอุ๋งอิ๋งกับพี่ปอมแปมหรือพี่ก้อยนะครับพี่ก้อยจั่งใดก็คือไอดอลตั้งแต่มื้อแรกอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมาวันนี้ในภาพยนตร์เรื่องหอบฝันของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อีหล่าก็เว้าไว้แล้วว่าพี่ก้อยเล่นเป็นไอดอลของหนูแล้วเบิ่งสายตา ระหว่างที่อุ๋งอิ๋งแนมพี่ก้อยนะครับระหว่างคุยกันคือแบบอิ่มอกอิ่มใจแฮงครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ก้อยเนาะพี่น้องเนาะไอดอลก็คือไอดอลพี่น้องครับส่วนน้องปอมแปมนะครับ อาจจะมีบทบาทอื่นนะครับบ่แม่นบทบาทผ่านหน้ากล้องคืออีหล่าอุ๋งอิ๋งว่าดอกพี่น้องครับที่เป็นการเว้านัวหัวม่วนหยอกพี่ปอมแปมซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะเอ้าคลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้แล้วครับพี่น้องครับอยากให้เห็น บรรยากาศหลังกลองนะครับพี่น้องครับ ซึ่งมันมีความสุขส่ำใดเนาะพี่น้องเบิ่งเอาแล้วกันนะครับ ถ้าติดตามเบิ่งภาพยนตร์คายอ้อนะครับเร็วๆนี้ก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนนะครับได้เบิ่งกันทั่วโลกแท้พี่น้องครับจังใดก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าพ่อโจและทีมงานถ่ายทำทุกๆคนเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับกิริยาวาจาใดผมกล่าวไปแล้วเห็นว่าบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับบ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับ